หลาย เมื่อก็แค่นี้แหละ คนจีนเป็นคนทมถุย กระดูกหมูพี่น้อง มึงไปถิ่มที่สิงคโปร์มึงตัดตัดมือเลยมึงพี่น้องเออ กราบสวัสดีพี่น้องบางซ้ายบางขวา มาพอกันอีกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไทยประดิษฐ์ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไทยประดิษฐ์มันเป็นก๋วยเตี๋ยวผิดกฎหมายพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดผลิตขึ้นมาเองพี่น้องเออเฮ็ดขึ้นมาเองเนี่ย เฮ็ดขึ้นมาเองกับมือเลยเนี่ย ต้องไปซื้อเขาต้องไปซื้อเขาเนี่ย เศรษฐกิจทั้งหมดนี่มัน เงินฝืด เงินเนิดเงิน เงินบ่แลน เงินบ่ไหลเงินเป็นเบาหวาน เบาหวานคือเกิดจากเลือดมันข้นพี่น้องเลือดมันหนืดเลือดบ่ไหล เงินคือกัน เงินเป็นเบาหวานเงินเงินฝืดเงินบ่คนมีเงินอยู่แต่บ่ใส่เงินพี่น้องเออ จะไปโทษนายกก็บ่ได้ดอกนายกเราก็ <laughs> นายกเราเป็นคนรวยหมื่นๆล้านเนาะแล้วก็ มีคนกระทบหรอกคนทุกข์เขาก็มึงแย่งกันไป โทษนายกก็บ่ได้ดอก เพราะพวกพวกเจ้าแหละเลือกเข้ามา <laughs> เลือกนายกมาเนาะอืม นายกเพื่อใครอ่ะบ่หลายก็ทั่วทั่วเสียมาลงผม กึบมาแล้ววะเนี่ยกึบมาแล้วน้อยนึงแล้ว เอ้ย หน้าดำหน้าแดงเลยพี่น้อง กับแกมเป็นกับแกมมาเนี่ย จัดไปพี่น้อง นายกเพื่อใคร <laughs> เพื่อพ่อไงอ๋อ อือ กระดูกอ่อนพี่น้อง กระดูกอ่อนหมู อื อืม เสียงยำกึดๆเลยพี่น้อง ต้มกระดูกหมูนี่ โอ้โห เป็นหวัดได้พี่น้องเสียงออกหูดังบ่ได้ นัวนัว อายิโนโมโตะเพียบเลยพี่น้อง ใส่ใบกัญชาหน่อยหนึ่ง <laughs> ใบกัญชานี่มันนี่ที่มาที่ไปเลยพี่น้อง ใบกัญชามันเป็นเป็นสมุนไพรบ้านนอกเขานะ คนบ้านนอกเขาเนี่ยเอิ้นว่าผงต้นผงชูรส ใบกัญชานี่แหละเขาเอิ้นผงชูรสมันนัวพี่น้อง มันจะมี อูมามิโอ้นกก็หลายหลายข้างบ้าน มันจะมีรสชาติอูมามิพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนใจดี นกหนูเต็มบ้านเต็มเมืองพี่น้อง ห้างนกเต็มหมดบ้านน่ะ ไปไหนก็เห็นห้างนกพี่น้อง เดี๋ยวว่างจะถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อ ไอ้ห้างนกงามๆที่เขาเอาของมันไปห้อยตามเฮือนนี่ก็มีพี่น้อง <laughs> นกกระจาบอ่ะ เต็มบ้านอยู่เลยโอ้โหให้มาปล่อยไว้ เขาเอาแมนมาปล่อยไว้ก็สร้างห้างเต็มบ้านผู้ใหญ่บ้านเลย เอ้ย รถสิบล้อก็หลายหลายระยองเนี่ยจีนมันมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเสียงดังแฮงเลยรถสิบล้อเนี่ยขี่เทื่อๆนี่เคลื่อนเสื่อนซ่านเทื่อนเลยอ่ะเฮือนน่ะ เฮือนสั่นรถสิบล้อจีนนี่พี่น้องจีนเท่า <laughs> หัวจีนเท่าเป็นจีนขาว ถมทีระยองเต็มไปหมดแล้วโอ้ ประเทศไทยเขาเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้อง คนไทยก็โทษรัฐบาล โทษรัฐบาลบ่ได้ดอกเจ้าเลือกมาเองรัฐบาลเจ้าเลือกมาเอง <laughs> โทษเจ้าของ อืม คลิปแล้วเขาไปแล้วสองเป็ก งูอื้อแล้ว <laughs> กินออกคลิปบ่ได้ดอก เดี๋ยวมันจะผิดกฎหมาย <laughs> กฎหมายสุราพี่น้องเออ ซุมหมู่เจ้าก็เลือกกันเองนายกน่ะ นายกรวยๆอ่ะพันเป็นพันพันล้านน่ะเลือกมาน่ะเขาบ่ฮู้หรอกว่าคนทุกข์เป็นจังได อืม เขมรก็จะไปญาติที่ดินอีกแล้วพี่น้องโอ้ย ก็เบิ่ง YouTube แล้วก็เครียดแฮงเลย เขาเคยญาติไอ้เขาพระวิหารไหนเขาก็ญาติไปอีกละ วางไป ขอทางเขมรก็เต็มประเทศไทยแล้ว เอาประเทศกูไปซะ มึงมาเอาประเทศกูไปซะ เอาพม่าไปนำแน่ <laughs> พม่าเต็มเบิดโอ้ย เอฟ ซี พม่าก็หลายเด้พี่น้อง ทั่วก็จะลงข่อยอีก อืม แต่ก่อนเนี่ยสิบยี่สิบปีเนี่ย ถามกัน เจ้าอยู่จังหวัดไหน <laughs> คุณหมูไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยพี่น้อง พ่อกันในโรงงานถามว่าเจ้าอยู่ประเทศไหนพี่น้องเออ เหมือน <laughs> อุ้ยเมาเรา เมาสี่สิบดีกรีหน่อยนะ ต้องถามว่าอยู่ประเทศใดพี่น้องเออมันเป็นนานาชาติในประเทศไทยเนี่ย ประเทศข้างๆเข้ามา มาตรึมเลยพี่น้องตรึม <laughs> ตรึมประเทศไทยเหรอ สั่งลูกสั่งร้านเต็มหมดเลยพี่น้อง จีนก็ไม่น้อยหนาจีนก็มา เขมรก็มา กัมพูชาก็มา ดีอย่างเดียวบ่เคยเห็นมาเลมาเลบ่เคยมาเนี่ย มาได้อินโดอาจจะแอบๆมา แต่ว่ามันอาจจะมาถูกกฎหมายพี่น้อง อืม มาไปถูกกฎหมายอ่ะดีไปหน่อย ถ้ามามั่วๆมาผิดกฎหมายมันมัก <laughs> โอ้ยไม่จะก่ออะไร มาขาปาดคอนายจ้างเอาเงินเมื่อบ้านมันน่ะ นายจ้างก็ เจ้าก็เบิ่งเลยเจ้าจ้างคนเด้อจ้างจ้างคนดีคนบ่ดีพี่น้องอ่ะ คนทั่วประเทศเนี่ยก็คนมีคนดีคนบ่ดีพี่น้อง ก๋วยจั๊บญวน มันนี่ก๋วยจั๊บญวนกับไอ้กระดูกหมูพี่น้อง ขักกระดาษโอ้ย นายจ้างครับ ผมก็บอกว่านายจ้างคนไทยครับ ก็จ้างเขาเมนเพราะว่ามัน จ้างเขามาราคาถูกเนาะ โอ้หมูพี่น้อง เน้นๆหมูเน้นๆเน้นๆเลย กระดูกหมูเนี่ยเน้นๆได้ ก็คงไม่บอกว่าเจ้าจ้างอ่ะจ้างคนพม่าคนต่างประเทศเนาะราคาถูกเข้าใจอยู่ เจ้าจ้างเขาไปโลด <laughs> ไอ้จ้างคงจะมันลักลอบเขามาน่ะจ้างโลด แต่เจ้าต้องจ่ายโบนัสเขาเด้ <laughs> โบนัสไม่ได้เขาจะมาบ้านพี่น้องเจ้าให้เงินเขาอ่ะเจ้าธุรกิจเจ้าดีอ่ะเจ้าก็จ่ายโบนัสเข้าไป ค่าน้ำมันรถค่าน้ำมันล่างค่าที่อยู่ที่พักหมื่นสองหมื่นบ้านไป มันมีอีกกรณีหนึ่งจะว่าจ่ายเขาจะบังคับเขาจะด่ามัน <laughs> จะด่ามันเลยไปน้องเนอะไม่ได้ว่าคนไทยหรอก คนไทยก็ คนไทยก็ดีอ่ะ หางานต่างต่างชาตินะ มันก็ดีของเขาแหละ เขาเจ้าเลี้ยงดูปูเสือเขาดีเพราะเดี๋ยวไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวไปรังแกเขาไปด่าเขาน่ะ เวลาเขาจะเมื่อเขาก็จะเอามีดเสียบจะไว้ <laughs> เอาเงินจะไปพี่น้อง <laughs> เฮ้ยบ่ได้ว่าพยานหรอก เพราะว่าข่าวมันหลายพี่น้องเออ เขาก็มาขาเจ้าเขาก็หนีเพราะว่าเขาบ่ได้มาผิดถูกกฎหมาย เขามาผิดกฎหมาย <laughs> ตำรวจก็จะ นำมาไหนพี่น้องเพราะมันมาผิดกฎหมายบ่ฮู้ว่าชื่อหยัง
ใช้มือบ่ได้บ่
ชื่อ ชื่อที่เขามาบ่ฮู้ว่าชื่อจริงหรือเปล่ามาประเทศไทยอ่ะ โอ้ยเขาจับพี่น้อง ผมบอกไปหลายก็สิทั่วทั่วก็สิว่าลงผม ผมก็บ่ได้เคยจ้างในงานต่างดาวหรอกพี่น้อง แต่ผมเห็นหลายแห่งเลยในระยองหลายดีนะ หลายหลาย จีนก็หลายพี่น้อง จีนเนี่ย <laughs> รถทัวร์จะมาจอดหน้าบ้านผมอีก ทมถุยพี่น้อง เมื่อก็แค่นี้แหละ คนจีนเป็นคนทมถุย อืม กระดูกหมูพี่น้อง พม่าก็ทมถุยพี่น้อง คนจีนสูบยา รัฐบาลเขาสอนแบบนั้น ทมถุย เขาก็มาทมถุยในประเทศไทย สูบยงสูบยาโดนทิมซะ เชื่อว่าพ่อแม่ว่าสั่งสอนกับพ่อแม่รัฐบาลเป็นนะ ก๋วยจับยวน ก๋วยจับยวนคือลูกหมูนี่พี่น้อง เมนูแซ่บขนาดเทศเอง <laughs> ไปซื้อกระดูกหมูเห็นชาวจีนเนี่ย สูบยาสูบยาทิมเสยเลยแม่เอ้ยทิมลงถนนนั่นแหละ กฎหมายไทยเห็นบ่ได้คือสิงคโปร์หรอก ผมไปทิมที่สิงคโปร์มึงตัดมือเลยมึงน้องเออ คือมาเลเนี่ย ไม่ได้เสียพี่น้อง กฎหมายเขาก็คือกฎหมายไทยหรอก อือหือเล่งหมูเนาะ กระดูกก็ กระดูกหมูล่ะ ต้มเส้นก็ก๋วยจั๊บพี่น้อง ข้าขนาดข้าขนาด เอฟซีเลยพี่น้องนะ พี่น้อง กระดูกหมูก็ต้มก๋วยจั๊บ ในประเทศไทยนั้นเป็น international ต่างชาติเห็นเป็น international แต่คนไทยอ่ะ international <laughs> คนบ่ดีก็มีพี่น้อง คือผมบอกฟังเนี่ยพม่ามันยำหมากยำหมากมันตุ้ย ยำหมากยำหมากตุ้ย จีนก็สูบยาสูบยาก็ตุ้ยกันพี่น้อง จำก่อน คนรับกรรมคือพวกอะไรพี่น้อง พวกทำความสะอาดในประเทศไทยอ่ะ โครงสร้างพื้นฐานของเฮาน่ะ ประเทศไทยนี่บ่ไปมันสกปรก สิมีเจ้าหน้าที่เทศบาลที่มันทำความสะอาดพี่น้อง เพิ่มภาระให้พวกไอ้ เทศบาลน่ะพี่น้อง ดูแลรักษาความสะอาดคนไทยมันก็พ่อเดี๋ยวปลูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่อ่ะทิ่มขยะลงพื้นพี่น้อง แต่ประเทศข้างๆเข้ามาเนี่ยมันบ่มันบ่ได้ปลูกฝังมันมา ถามว่าเขาเฮ็ดผิดหยังเขาบ่ได้เฮ็ดผิดหรอกพี่น้อง แต่ประเพณีมันบ่คือกัน เป็นความคิด ของคนแต่ละประเทศบ่คือกัน คนมาง่ายก็มีคนดีก็มีพี่น้องอืม ตามมา เพราะฉะนั้น บอกไปก็ถามว่าผู้ผู้ใหญ่บ้านเป็นโทษรัฐบาลอีก ไอ้ฟรีวีซ่านี่คือตัวสร้างปัญหาเลยพี่น้อง แต่ละประเทศก็มีคนดีคนบ่ดีไอ้ฟรีวีซ่านี่คือว่า ไผๆก็มาได้ ไอ้มามันบ่ใส่ดอกมาน่ะมันมาสร้างไอ้มลพิษน่ะ มาสร้างขยะ มาสร้างความเน่าเสียนะพี่น้องเออ จีนก็มา <coughs> เอาเหล็กบุรีมาซอตงอพังไปแล้ว <laughs> เป็นยังไงเป็นไง จื้อบ่ของจื้อบ่ สตงมึงสองพันล้านน่ะ คนบางคนเนี่ยคนบางคนเนี่ย คิดว่าสองพันล้านมันมันมีอย่างอ่ะสองพันล้านน่ะ ถ้าจะเอาสองพันล้านมาหับวดแจกประเทศไทยนะหกสิบล้านคนนี่นะในคนละสิบสามล้านเนี่ยพี่น้อง เจ้าคิดเบิ่งสิบสามล้านเอามาแจกคนไทยอ่ะมันสิจนหมดคนไทยอ่ะประเทศไทยมันยิ่งใหญ่แฮงเด้นักท่องเที่ยวก็อันดับหนึ่งอ่ะมันยิ่งใหญ่แฮงพี่น้องบ่มีคนทุกข์หรอกรัฐบาลเฮ็ดบ่บ่มีคนทุกข์จักคนก็ได้พี่น้องคิดง่ายๆเลยเอาเงิน สองพัน ล้านที่มันเสียไปเนี่ยเอามาแจกคนไทยหกสิบสามล้านเอาเพิ่มให้เลยเอาหกสิบห้าล้านเอาถ้าอะไรมันทุกข์อะมันเอาเอาไปประหารไป <laughs> เอาไปทิมไปเอาไปทิมไปไงเอาไปทิมไปสิบกว่าล้านเนี่ยมันบ่ทุกข์หรอกพี่น้องใส่ความคิดที่มีอยู่อาจจะบ่หลายกว่าหน่อยอะใส่เข้าไปบริหารกันไปพี่น้องเงินมันงอกเงยขึ้นมามันสร้างรายได้ขึ้นมาพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดงานมันทำไมอะจะมีเงินอยู่สิบกว่าล้านเนี่ยจะไปซื้อหุ้นไว้เอาซื้อหุ้นปตท อี ที จีทุนใหญ่ๆอ่ะมันต้องไปเฮ็ดงานดอกให้เขาเฮ็ดงานให้เงินมันก็มาทีละเดือนน่ะมันเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ว่ามันบริหารแบบมีคอร์รัปชันอยู่คอร์รัปชันบ่หลายหรอกนิดหน่อยนิดหน่อย วางไปมันนี่เมาเหล้าแล้วมันเนี่ยป๊าดคุณพี่น้องกระดูกหมูเล่งหมูพี่น้องเล่งหมูเนื้อเป็นเนื้อต้มเล่งต้มเล่งเนื้อหมูมันจะนัวยังไงพี่น้องพอกันไหมพี่น้องพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าเด้อคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ถูกหมูเล่งนี้ก๋วยจั๊บสุดยอดขนาดพี่น้องก๋วยจั๊บญวนพี่น้องสุดยอดสุดยอดบ๊ายบาย